ทุกคนวันนี้เราก็จะมาตำแตงนะคะตำแตงกินเนาะค่ะนะเอามะกอกลงก่อนนะคะ อ่ะโขกๆมะกอกลงก่อนนะคะเราไม่ใส่มะนาวนะคะวันนี้ ใส่แต่มะกอกนะคะเนาะ โขกมะกอกลงก่อนนะคะ อืม
มาแล้ว
อ่ะตามไปด้วยน้ำปลาร้านะคะ
หนูมากินมาเลย
อ่ะ
ทำเลยไหม
ค่อยๆโคเรโคเรอ่ะค่อยๆนะโอ้โอ้โอ้ อืมเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะเอามะเขือเทศลงนะคะเนาะอ่ะขยี้มะเขือเทศก่อนนะคะ อ่ะบี้มะเขือเทศก่อนนะคะให้ละเอียดก่อนนะคะเนาะ อ่ะ มะเขือเทศนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปมา เออ อืม โคเรโคเรมะเขือเทศก่อนนะคะให้เขา บุบๆก่อนนะคะเนาะค่อยใส่แตงนะคะ เออ อืมเดี๋ยวกันนะคะใส่น้ำตาลลงไป ไม่ต้องเยอะนะคะน้ำตาล คุณชูนะคะเนาะหนึ่งช้อนชานะคะทุกคนอ้าว ใส่ปลาร้าอีกหน่อยนะคะอ่า ใส่ปลาร้าอีกหน่อยนะคะโอ้ โคเรโคเรโคเรอ่า โคเรโคเรโคเรละหัก แตงลงมาก่อนนะคะอ่ะ ตัก อ่ะแตงลงมาก่อนนะคะ คนแตงลงมาอ่ะค่อยๆตักลงมานะคะ เออ ตักแตงลงมานะคะ เออ เพื่อความอร่อยนะคะเนาะ อ่าสูตรใครสูตรมันนะคะใครชอบแบบไหนโอ้โหแล้วจะได้กินไหมคะวันนี้อ่ะ อ่ะ อ่าโอเค เอาขวดลงให้หมดนะคะ อ่ะไปทางโน้น อืม ค่ะ อ่ะ ค่ะ อืม ไปช่วยตัวน้อยตำแตงนะคะ อืมอืม อืม อ่าโคเรโคเรอ่ะ ตำเข้าไปนะคะเนาะ ฝึกกุ๊กมือใหม่ด้วยนะคะ <laughs> อ่าโคเรโคเรอ่ะ ฝึกกุ๊กมือใหม่ไปด้วยนะคะทุกคนวันนี้อ่ะ ลองชิมดูก่อนนะคะ อ่าขาดหวานนะคะเราใส่น้ำตาลไปก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลแล้วก็ชูรสนะคะ ชูรสอีกหน่อยหนึ่งนะคะเนาะขาดหวานนะคะ อืม ปลาร้านะคะจืดค่ะอืม โคเลยโคเลยนะคะคราวนี้เราก็จะใส่ไข่เค็มนะคะทุกคน อ่ะคนค่ะเนาะอ่ะโอเคโอเคนะคะอ่ะให้เหลือแต่ช้อนนะคะ อ่ามามา อ่ะ ขยับมานะคะ อืมแซ่บหลาย ใส่ถาดเลยนะคะเนาะตำแตง ตำแตงนะคะทุกคน วันนี้ก็จะกินกับข้าวเหนียวนะคะเนาะ ตำแตงแล้วก็จะมีข้าวมันไก่ด้วยนะคะทุกคน ข้าวมันไก่เราก็มีเนาะ วันนี้ ก็ใครจะกินข้าวมันไก่ก็กินนะคะใครจะกินตำแตงก็กินนะคะเนาะ แซ่บๆนะคะอ่ะมา ทานด้วยกันนะคะทุกคนโอ้ ร้อนๆเลยนะคะเนาะแซ่บๆนะคะด้วยกันนะคะโอเคนะคะตำแตงค่ะอืม อืม ทุกคน วันนี้ต้องกินกับข้าวเหนียวนะคะเนาะ อร่อยนะคะแซ่บๆนัวๆนะคะมาทานด้วยกันนะคะ อือหือแล้วก็เราก็จะมีไข่เค็มด้วยนะคะ อืมใส่ไข่เค็มด้วยนะคะเนาะ แล้วก็จะมีข้าวมันไก่ข้าวไปเอาข้าวมันไก่มาด้วยนะลูก อืมสุดยอดนะคะทุกคน อือหือ อร่อยอร่อยมากนะคะตำแตงนะคะเนาะ ตำแตงนะคะ
มันข้าวมันไก่ไม่
วันนี้ก็จะมีข้าวมันไก่นะคะเนาะแถมด้วยนะคะข้าวมันไก่ก็มีข้าวมันไก่ทอดนะคะทุกคน เอาเอาต้มเอา แม่สั่งข้าวมันไก่ทอดแต่ทำไมกลายเป็นข้าวมันไก่ต้มอู้แม่ค้าเรา <laughs> รีบขายเนาะค่ะเนาะกลายเป็นข้าวมันไก่ต้มหมดแล้วข้าวมันไก่ทอดเหรอ
หนูกินไปแล้ว หนูกินไปแล้ว
เอาเหรอ
อือฮึ
อืมโอเคเนาะค่ะเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะเราก็จะกินข้าวเหนียว กับส้มตำแล้วก็จะมีข้าวมันไก่ ต้มนะคะเนาะอ้าวแซ่บๆด้วยกันนะคะทุกคนขอบคุณในการรับชมค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ